คลิปนี้จะพาทุกคนไปล้วงความลับของทีมงาน ว่าแอบมีความลับอะไรบ้าง
ใช่แล้ว
อีกแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
ผมเคยชอบคนประมาณอายุยี่สิบกว่า
ใช่ครับผมขี้แตก
รอติดตามนะคะ
สวัสดีครับอับดุล
สวัสดีครับ
ครับวันนี้พี่ก็จะมีคำถามนะครับเหมือน คิว แอนด์ เอ แหละ
คิว แอนด์ เอ
แต่ไม่ใช่ คิว แอนด์ เอ ธรรมดานะเรียกว่าเป็นคลิป คิว แอนด์ เอ พิเศษ
พิเศษเลยเหรอ
พิเศษก็คือเป็น คิว แอนด์ เอ ที่เกี่ยวกับความลับที่ไม่เคยบอกใครมาก่อน
อีกแล้ว
มาจาก เอฟ ซี หรือมาจากพี่อ่ะเนี่ย
มาจาก
ทาง เอฟ ซี ด้วย
เอฟ ซี ด้วยใช่ เอฟ ซี ก็จะได้รู้ความลับของกรพร้อมกับพวกเราทุกคนนะครับ
ใช่ทุกคนจะได้ฟังพร้อมๆกัน
ใจเต้นเลย
ครั้งแรกนะครับผม
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
คำถามแรกนะครับผมที่พี่จะถามอับดุลคือให้พูดอะไรหนึ่งอย่างที่ไม่เคยบอกแม่แต่เราอยากจะบอกแหละแต่ว่าเราไม่เคยบอกแม่เลย
ผมอยากบอกแม่ว่าผมอยากไปนอนบ้านเพื่อนอยากไปเที่ยวกับเพื่อนอะไร
อ้าวแล้วปกติไม่เคยบอกฮะ
เขาไม่เขาไม่ค่อยให้นอนไง
ก็เลยไม่ค่อยได้พูด
ใช่รู้แล้วว่าเขาไม่ให้ผมก็ไม่ค่อยพูดแต่ตอนที่แบบไปเที่ยวกันดึกๆผมก็ไม่ไปแต่ผมอยากไป
อ๋อจริงๆก็เป็นคนอยากไปเที่ยวกับเพื่อนเหมือนกัน
ให้พูดอะไรหนึ่งอย่างนะที่แฮมไม่เคยบอกแม่เลย
ก็คงจะเป็นเรื่องที่แบบว่าทำกิจกรรมเช่นแบบกิจกรรมสำคัญอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมบอกไม่ได้บอกแม่ครับเช่นแบบไปไปงานร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าไปเล่นไปแข่งกีฬาอะไรเงี้ยผมไม่ผมไม่เคยบอก
ทำไมถึงไม่บอกครับ
บอกแค่บางครั้งครับถ้าแข่งแบบอย่างเออไปแข่งโรงเรียนอะไรเงี้ยผมบอกแต่ถ้าไปแข่งเองกับเพื่อนอะไรเงี้ยผมไม่บอกเลย ผมอยากจะแบบว่าชนะแล้วเอาเงินรางวัลมาให้แม่
คือเรา
ก็คือมาเซอร์ไพรส์เออ
อยากให้กรเนี่ยพูดอะไรหนึ่งอย่างที่ไม่เคยบอกแม่
ค่อนข้างที่จะยากครับเพราะว่าส่วนใหญ่มีอะไรผมบอกแม่หมดเลย
ใช่ปรึกษากันตลอด
ใช่ครับคุยมีอะไรคุยกันตลอด
เหมือนเพื่อนเลยปะ
ใช่ครับเหมือนเพื่อนเลยถ้ามีไม่บอกนะครับก็คือไปเที่ยวน่าจะไม่ภูเขาก็ทะเลกับเพื่อนบอกว่าไปทัศนศึกษาแทนแต่ว่าจริงๆไปขึ้นเขาถ้าจำไม่ผิดสถานที่คือเขาวงพระจันทร์ครับขึ้นบันไดกันไป สามพัน กว่าขั้น
โอ้โห
ขึ้นไปข้างบนเลยมีเมฆผ่านอะไรอย่างเงี้ย
ดาก้ามีเรื่องที่ไม่เคยบอกแม่
มีอยู่ครับ
แล้วอยากจะบอกแม่ใช่ไหม
ตอนผมอยู่ป ห้า ใช่ไหมครับ
ครับ
ตอนนั้นอ่ะผมผมไปที่สนามเด็กเล่นกับเพื่อนผมแล้วผมก็แอบซ่อน แล้วผมก็แบบโดดโรงเรียนครับใช่
ตอนอยู่เมืองไทยเหรอคะ
ใช่ครับ
แล้วโดดเรียนอยู่ที่สนามเด็กเล่นแล้วครูไม่จับได้เหรอ
ใช่ ไม่ได้ครับเพราะว่าตอนนั้นผมแอบแค่ห้านาทีผมก็ขึ้นไปเรียนแล้วครับ
ทำไมอะครับทำไมถึงขึ้นไปเรียนอะ
ตอนนั้นผมกลัวครับผมกลัวว่าเฮ้ย ผมจะผมจะเอ่อ
โดนครูเรียกเปล่า
ใช่
อะไรอย่างงี้ใช่ไหมโดนครูเรียกพบหรือเปล่า
ใช่ครับ
อับดุลเคยตดที่ไหนที่ทำให้อายที่สุด
เยอะจัดอะเยอะจัดอันเนี้ย
ที่เลยที่แบบ
ที่หนึ่ง
เด่นเลยที่นึง
อายสุดๆไปเลย
อันเนี้ยไปเรียนชุมนุมน่าจะวันแรกเลยมั้งเอออันอันเนี้ยผมอยู่มหนึ่งใช่แล้วก็ไปเรียนชุมนุมวันแรกเพื่อนผมก็มีเพื่อนอยู่ มันก็ไปนั่งข้างหลังผมอะมันก็เอาเข่ามาวางที่หลังผม ตอนนั้นผมปวดขี้ทั้งวันและชุมนุมมันจะเรียนคาบสุดท้าย มันก็ขยับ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 แล้วข้างข้างมีรุ่นพี่มสองมสามแล้วก็เพื่อนใหม่เต็มเลยอะขยับผมก็สักพักนึงไม่มี เขามองผมเต็มอะผมก็โอ๊ยอาย
แล้วเขารู้เหรอว่าเป็นเราอ่ะ
รู้รู้
รู้ได้ไงอะ
ผมบอกว่าอันนี้เป็นเสียงขยับเขาบอก
เราร้อนตัวหรือเปล่าแกเขาถึงรู้
ไม่รู้อะ น่าจะใช่
แล้วมีกลิ่นไหมตอนนั้น
ไม่ไม่แต่เสียงดัง
เสียงดังมากซึ่งก็หลายคนอยู่
ใช่ทั้งมงอะ
แล้วตอนนั้นเขาพูดว่าไงบ้าง
เขาก็ขำกันนะเขาก็เขินผมผมก็เขินเขาอะไร
เปิดตัวได้อย่างอลังการมากนะครับในวันนั้น
แฮมเนี่ยเคยตดที่ไหนที่ทำให้อายที่สุดไหม
ตดที่ไหนที่ทำให้อายที่สุดตดทุกที่ครับ
ใช่ ไม่เอาเอาให้เรื่องมาที่หนึ่งที่เราตดแล้วแบบรู้สึกแบบเราหลุดแล้วนึกว่าไม่มีคนอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยเอาจริงๆการตดของผมนี่มันเป็นเรื่องตลกไปเลยนะครับคือแบบมันแทบจะไม่ใช่เรื่องน่าอายแล้วครับถ้าเกิดว่าจะให้ตลกจริงๆก็คือตดในลิฟต์ห้างอะครับ
แล้วมีคนอยู่ไหม
มีคนอยู่เต็มเลยครับแบบอัดกันแล้ว
แล้วมีเสียงไหม
เขาก็แบบ ทำหน้าแบบกากระอ่วนนะครับ
คือแล้วมีกลิ่นไหม
โอ้โหเหลืออะไรพี่
โอ้โหคือเสียงมากลิ่นก็ตามมาด้วย
แน่นอนลิฟต์นี่คือแค่เนี้ยคนอยู่กันห้าหกคนอะล้อมผมอย่างเงี้ยผมอยู่ตรงกลางอะ
แล้วคิดว่าเขารู้ไหมว่าเป็นใคร
เขาก็มองหน้ากันเลิ่กลั่กครับ
ก็คือไม่มีใครยอมรับแล้วเราก็
ใช่แล้วผมก็เนียนไปด้วย
เนียนไปด้วย
ใครตดวะ
โอเค เคยตดที่ไหนไหมที่ทำให้อายที่สุดที่เรารู้สึกว่าเราอายอ่ะ
อายที่สุดเลยเหรอโมผมเป็นคนหน้าด้านเลยดิเดียว
อ่ะอ่ะอันนี้
ถ้าเกิดไม่อายก็แค่รู้สึกว่ามันอลังการ
อลังการเลยใช่ไหม
น่าจดจำมันดูทำให้คนหลายๆคนรู้สึกสะพรึงกับสิ่งนั้น
เราพึงเหรอเรียกว่าบ่อยดีกว่า
บ่อย
บ่อยในห้องห้องห้องนอน แม่กับพี่แล้วกันตดจนพี่สาวถีบถีบถีบเรียกได้ว่าถีบแบบถีบตกเตียงเลยก็ว่าได้ใช่
ดังมากเลยเหรอ
มันมันไม่ได้ดังมันถีบมันแบบปุ๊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 บ
เดี๋ยวนะนี่เราคนโทตดเป็นจังหวะนั้นได้เหรอ
มันปืนกลอ่ะพี่ยิงเอาแบบโป้ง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 
เป็นพี่ผมรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วขี่ปืนกันเลย
ใช่พี่แบบโอ้ยเหม็นแล้วก็แบบยันผมอย่างนี้เลยเนี่ยภาพประกอบนะโป้งผมก็กระเด็นไปนู่นเลย
ดาก้า
No yes
เคยแอบตดที่ไหนที่ทำให้อายที่สุดในชีวิต
ในห้องเรียนครับ
จริงป่ะ
ในห้องเรียนอยู่แล้วครับ
ห้องเรียนที่ไหน
เกรดห้าเหมือนกันครับเกรดห้าปห้าใช่ใช่
เหรอ ห้าอ่ะฮะ
ตอนนั้นอ่ะผมนั่งอยู่อย่างนี้ใช่ไหม
อ่ะฮะ
อย่างนี้เลยครับ
อ่ะฮะ
แล้วผมก็ทำอย่างนี้ แล้วคือแบบตอนนั้นอ่ะครู ครูกำลังอ่านหนังสือให้ทุกคนอยู่
อ่า
แล้วผมก็พยายามแบบห้ามตดห้ามตดแต่คือผมแบบยกไปยกมามันก็แบบแวบออกมา
แล้วทำไงอ่ะ
ผมผมก็ทำอะไรไม่ได้ครับแล้วทุกคนแบบเงียบไปเลยทั้งห้องแบบเงียบไปเลยแล้วผมก็แบบอายมาก แต่ครูก็บอกให้ทุกคนหยุดนะแต่ครูก็ขำเหมือนกัน
จริงป่ะ
แต่คือตอนผมตดอ่ะผมผมตดแค่แบบครึ่งทางผมก็หยุดแล้วผมแบบ
แล้วเขารู้ไหมว่ามาจากใคร
<laughs> น่าจะรู้ครับคือเจ้าคนในห้องแบบหันมาแบบ
เหรอ
เหมือนรู้มันเป็นผมอะครับ
ครูก็ครูก็ขำแต่ครูบอกให้ทุกคนหยุดเหรอลูก
ใช่ครับ
อับดุลเนี่ยเคยไปแอบหยิบเงินของใครไหมแล้วเราไม่ได้บอกเขา
ไม่ไม่เคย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 
อ้าวเคย
อันเนี้ยอันเนี้ยตอนเด็กตอนนั้นผมเด็กมากเลยแล้วก็ผมอยากกินมาม่ามากอ่ะแล้วพ่อผมไม่ให้ผมไปซื้อผมก็ไปบอกแม่ว่าวันนี้เดี๋ยวผมตากผ้าแล้วก็มันก็มีเงินอยู่มีกุญแจมีอะไร
มีอะไรอยู่ในกางเกงใช่ไหม
ผมก็หยิบไปประมาณร้อยห้าสิบแล้วผมก็ลงไปกับพ่อตอนนั้นผมยังไม่มีเงินเก็บตอนนั้นผมยังเด็กอยู่ปสองเอง
ปสองก็ขโมยเงินแล้ว
แล้วก็ผมก็ลงไปกับพ่อใช่ ผมก็ทำทำเป็นปลาแล้วก็ผมบอกว่าพ่อหนูเจอเงินพ่อบอกว่าเอ้ยนั่งรอคนก่อนเผื่อเผื่อเจ้าของเดินเดินมาผมนั่งรอเกือบชั่วโมงอ่ะ พ่อไม่รู้ว่าพ่อเป็นเจ้าของไอ้นั่นแหละผมก็เออแล้วผ่านไปชั่วโมงนึงพ่อก็บอกเองเก็บไว้แล้วผมก็เก็บไว้ใช่แล้วผมไปซื้อมาม่าวันต่อมาตื่นมาตาบวมผมรีบไปสารภาพเลย
อ๋อ ประเด็นคือเราคิดแผนแบบว่าล้ำลึกมากนะคือไม่ใช่ขโมยไปดื้อๆแต่คือขโมยแล้วก็ไปทำทีไปว่ามันมันเป็นเงินที่คนอื่นทำโตอีก
ใช่
ถามหน่อยทำไมถึงคิดอย่างนั้นทำไมทำไมต้องซับซ้อนขนาดนั้น
พ่อไม่ยอมซื้อให้อะผมจัดเลย
แล้วทำไมไม่ซื้อไปเลยอ่ะ
ผมไม่มีเงินเก็บตอนนั้นอ่ะพ่อก็ต้องสงสัยอยู่แล้ว
พ่อว่าไหม
พ่อก็ผมก็จะเอาเงินทอนให้เขาเขาก็
คืออะไรอ่ะ
เขางอนผมเลย
อ๋อพ่องอน
แฮมเนี่ยเคยแอบหยิบเงินของใครไหมเราก็ไม่ได้บอกเขา
คนแก้ตัวเปล่า
มีมีมีครับผมอยากดูเอ่ออยากดูอนิเมะแบบพรีเมียมแล้วมันต้องเติมแต่ว่ามันไม่ได้เติมในราคาที่แบบว่าสูงหรือว่าแพงครับมันเติมเพียงแค่ยี่สิบเก้าบาทใช่แล้วตอนนั้นผมไม่มีตังค์ไงผมก็เลยแบบโอ้จังหวะนี้แหละแม่แม่เข้าห้องน้ำอยู่ผมหยิบเลยสามสิบบาทเอ้ยอันนี้พูดได้ไหม
เอ๊ะอันนี้นี่
อันนี้นี่พูดได้ไหม
ตอบข้อแรก
อันนี้คือเป็นโจรเลยนะเอ้แล้วผมก็ไปเติมพรีเมียมแล้วแม่ก็ถามว่าผมไปไหนมาผมก็บอกว่าอ๋อผมออกไปเติมตังค์มาครับแต่ไม่ได้บอกว่าเติมอะไร
อ๋อแล้วตอนปัจจุบันแม่รู้ยัง
โอ้ น่าจะรู้แล้ว
รู้จากอะไรรู้จากคลิปนี้
แหละ
กอนเนี่ยเคยแอบหยิบเงินของใครไหมเราไม่ได้บอกเขาอ่ะ
ไม่เคยครับหยิบหยิบผมบอกตลอดเลยไม่ว่าแบบจะหยิบก่อน
หรือหยิบหลัง
หรือหยิบหลังใช่ก็
ตลอด
ก็จะบอกบอกพิมพ์บอกเดี๋ยวนั้นเลยแหละ
แล้วถ้าเกิดเงินตกที่พื้นอ่ะ
เงินตกที่พื้นนะครับผมไม่รู้ของใครผมก็เก็บเลยมีมียี่สิบสามสิบห้าสิบบางทีเจอร้อยนึงก็เก็บเก็บหมดอ่ะ
ก็คือเป็นเงินแปะของคนแปลกหน้าก็จะไม่บอกว่าหยิบมาแล้วนะ
ใช่ผมไม่รู้ของใครอ่ะ
ก็คือเป็นเงินแบบนั้นที่เราจะไม่บอกเจ้าของ
ใช่เพราะว่าไม่รู้ของใครเก็บเองเก็บเข้ากระเป๋า
ดาก้า เคยแอบหยิบเงินใครหยิบไปแล้วไม่บอกไหม
ก็เคยอยู่ครับ
แล้วหยิบเงินใครไปครับ
ตอนนั้นตอนผมแบบเด็กมากผมแบบอยู่แบบประมาณปหนึ่งอะครับ
อ่าฮะ
ตอนนั้นเอ่อผมเอาเงินไปจากเอ่อกระเป๋าพ่อหลุยครับ
แล้วเท่าไหร่
ประมาณ ยี่สิบฟอรินครับ
อ๋อไปทำอะไรครับยี่สิบฟอริน
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
ยี่สิบดอลลาร์หรือยี่สิบฟอริน
ฟอรินครับฟอริน
ยี่สิบฟอรินนี่มันกี่บาทไม่กี่บาทไม่ถึงยี่สิบบาทอ่ะอ๋อเราไปทำอะไรไม่รู้เหรอลูก
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับตอนที่ผมเป็นเด็กผมก็ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันรู้สึกยังไงครับ
อ๋อ โอเค
อับดุลเนี่ยเคยทำอะไรแปลกๆไหมที่ไม่คิดว่าจะมีคนมองเราอยู่แต่จริงๆแล้วดันมีคนมองเราอยู่
บางทีอาจจะแบบกางเกงเข้าวินบ้างบางทีอาจจะแบบอยู่ดีๆก็อยากร้องเพลงก็จะร้องเพลงแล้วมันก็ดูปัญญาอ่อนมากอะแบบอยู่ดีๆก็เอา
อ่าฮะแล้วแล้วแล้วมีคนมองอยู่อ่ะ
เยอะแยะ
เยอะแยะนี่คือคนที่ไหนในห้างเหรอ
ประมาณนั้นอ่ะมันก็ต้องมีคนมองแหละ
อ๋อแล้วเราตอนนั้นรู้สึกไงสนใจไหม
อายนิดหน่อย
นิดหน่อย
นิดหน่อย
แต่แล้วเราทำต่อไหมหรือเราหยุด
ไม่ก็แค่ดึง ดึงกางเกงออกจาก
แล้วตอนร้องเพลงถ้าเกิดร้องเพลงแล้วคนอื่นมองแล้วยังจะร้องต่อไหม
ไม่
ไม่ร้องต่อแล้ว
ไม่ผมจะทำเป็น
อ๋อ
แฮมเนี่ยเคยทำอะไรแปลกๆไหมที่คิดว่าจะไม่มีคนมองเราอยู่แต่จริงๆแล้วมีคนมองเราอยู่
ตอนที่ผมเดินอยู่ในตลาดแล้วแล้วตอนนั้นอ่ะผมผมใส่ AirPods ข้างเดียวใส่ตรงนี้คุยกับเพื่อนแล้วผมคุยแบบว่าเสียงดังไงเพราะว่ามันไม่มีไมค์อย่างงี้ใช่ไหม
มันดัง
ใช่มันดังคนก็คิดว่าผมคุยคนเดียวบอกไอ้เป็นบ้าเลยสมมติว่าเขาแบบเขาคุยกันอยู่เท่าไหร่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมผมก็จะตอบไปสี่ร้อยห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆผมคุยกับเพื่อนเขาก็คิดว่าผมมาคุยกับเขาแล้วเขาก็จะแบบมองด้วยแบบ
ก็คือคนบ้าดีๆนี่เอง
กอนเนี่ยเคยทำอะไรแปลกๆที่ไม่คิดว่าจะมีคนแอบมองเราอยู่แต่ดันมีคนแอบมองเราอยู่อ่ะอันนี้พี่เชื่อว่ากอนมีในหัวหลายเรื่องเลย
น่าจะได้อีกสองคลิปคนเดียวอ่ะ
เอาคลิปมา
อ่ะสักเรื่องหนึ่งเล่นเล่นบาสอยู่แล้วทีนี้ผมเจอคู่ต่อสู้แบบฝั่งตรงข้ามเขาคนอื่นเขาก็ป้องกันปกติแหละแต่อยู่ๆผมแบบไม่รู้คิดอะไรผมไปเต้นหนักเขาอ่ะ
ท่าไหนท่าไหนท่าไหนเดี๋ยวทำให้ดูเลย
เนี่ยผมอยู่อย่างนี้ แล้วผมก็ลงไปอย่างนี้เลย
ฮะ
ใช่ผมลงผมอยู่ๆผมจะทำอะไรผมก็ทำเลยแล้วคนก็มองทั้งสนามเลย
แล้วตอนนั้นคือเราก็ไม่ได้สนใจแต้มเราด้วย
ใช่อยู่ๆผมก็ลงไปเต้นผมก็ไม่รู้ผมทำไปทำไม
ดาก้าเคยทำอะไรแปลกๆแบบไม่คิดว่าจะมีใครมองอยู่แต่พอทำเสร็จแล้วหันไปเอ้ามีคนมองอยู่พอดีเลยแล้วเขินมากอะมีไหม
เออเหมือนว่าผมจำไม่ได้แต่คือมันประมาณตอนนั้นผมได้แบบของในเกมดีๆใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วตอนนั้นผมก็แบบดีใจมากๆแล้วตอนนั้นเพื่อนผมก็เห็นผมแล้วแบบมันผมอายเลยครับเพราะตอนนั้นแบบผมดีใจมาก
อ่ะฮะ เหรอแล้วก็ทำท่าไหนตอนดีใจมากอะ
ผมก็แบบเต้นตะโกนทุกอย่างเลยครับตอนนั้นอ่ะผมดีใจมากใช่
อ๋อแล้วเพื่อนหันมาพอดีดาก้าก็เลยอายใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วจำได้ไหมมันมีอีกครั้งหนึ่งที่ดาก้าทำหน้าแปลกๆในร้านอาหารแล้วพี่พี่เชฟที่ทำกับข้าวอ่ะก็หันมาเห็นพอดีแล้วดาก้าเขินมากอ่ะตอนนั้นดาก้าทำหน้าแบบไหน
แบบ
แล้วแล้วหันไปมองเขาเขากำลังมองดาก้าอยู่พอดีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อายไหม
อายอายมากเลยครับตอนนั้น
เข็ดไหม
ไม่เข็ดครับ
อับดุลมีความลับอะไรบ้างไหมที่ไม่เคยบอกใคร
อันนี้น่าจะแบบตอนผมอยู่ประถมเลยนะป สี่ ป ห้า ป หกเนี่ยแหละตอนป สาม ป สี่ ผมจะเขียนแค่กอไก่ขอไข่ถึงฮอนฮูกอะคือตอนข้อสอบอะเขาจะให้นั่งเขียนแต่งแต่งกองแต่งอะไรใช่
ใช่
ผมก็ได้เขียนกอไก่ถึงฮอนฮูกไปเรื่อยๆเขียนไปเรื่อย
นั่นนั่นไม่ใช่การแต่งกลอนนะนั่นคือการเรียงพยัญชนะ
ก็ผมไม่รู้ว่าผมจะเขียนอะไรอะเขาก็รับไปอะไรจนมีวันหนึ่งครูเขาด่าใช่ผมก็ไม่รู้จะทำอะไร ผมก็เลยเอาของเพื่อนแล้วลบชื่อเขาแล้วก็ผมก็เขียนชื่อผม
แล้วเพื่อนก็ไม่มีงานส่งอะดิ
ไม่รู้อ่ะมันมันก็ไม่มีงานส่ง
แล้วเราทำอย่างนี้รอบเดียวไหมหรือทำหลาย
รอบเดียวรอบเดียว
รอบเดียวแล้วรู้สึกว่าฟินไหมตอนทำสำเร็จ
รู้สึกดีใจครับ
ที่คุณครูไม่บ่นเรา
เราแค่เขียนชื่อ ตอนผมอายมากตอนที่ครูเขาด่าผม
อ่ะคือทำไมถึงอายเพราะเขาด่าต่อหน้าเพื่อนเหรอ
ใช่ตาตาต่อหน้าทั้งห้องเลย
โอ้
เขาบอกว่าอับดุลทำไมหนูเขียนกอไก่ถึงงอนฮูกอะเขียนเนื้อเรื่องมาสิตอนตอนนี้เขียนได้แล้วตอนนั้นผมยังเป็นพูดภาษาไทยยังไม่ค่อยได้เลยตอนนั้นอะ
อ๋อแต่ตอนนี้ก็พูดชัดมากนะครับ
ใช่
สุดยอด
ความลับที่ไม่มีใครรู้ อันนี้จะเป็นที่แรกเลยที่แฮมคิดว่าเราจะบอกทางช่อง Life of Bow เนี่ยให้ เอฟ ซี ได้ฟังเป็นที่แรกเลยคือความลับอะไรครับ
จริงๆเอ่อ
แต่ละอย่างออกสื่อได้เหรอ
ออกสื่อได้เหรอ ความลับของผมก็คือ วันนั้นเนี่ยผมเดินกลับบ้านกับเพื่อนสองคนใช่ไหมครับ ตอนนั้นก็เป็นเวลาค่อนข้างที่จะดึกนะสำหรับนักเรียนนะครับกลับบ้านยินอะไรเงี้ยก็ประมาณสองทุ่ม คือผมก็ไปเดินในห้างครับกะว่าจะไปแบบว่าไปเดินดูพวกอุปกรณ์กีฬาใช่ไหมอ่าแล้วทีนี้ผมแบบปวดท้อง
ปวดท้อง
แล้วระยะระยะทางจากห้างกลับบ้านผมนี่มันค่อนข้างที่จะแบบว่าไกลมาก แล้วตอนนั้นอ่ะห้างจะปิดแล้ว ห้องน้ำก็เลยแบบเขาก็เลยปิดไง
อ่าปิดห้องน้ำห้าง
ใช่แล้วมันไม่มันไม่มีห้องน้ำอ่ะผมก็เลยแบบพยายามแบบเดินเดินเดินแบบเดินแบบ
เดินขมิบ
เดินขมิบใช่เดินขมิบจนแบบว่าไปถึงลิฟต์ลิฟต์ลิฟต์ลงกลับบ้านใช่ไหมแล้วก็มีผู้หญิงคนนึงเขาเข้ามาด้วย แล้วทีนี้ผู้หญิงคนนั้นเขาก็แบบเขาก็เล่นโทรศัพท์เขาก็เหมือนว่าไม่ได้สนใจแต่จริงๆเขาก็มองผมอยู่ใช่ไหม
แอบแอบชอบ
ไม่ใช่แอบชอบครับสภาพที่เขามองผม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 เท้าอย่างเงี้ยโอ้ย เอื้อน
อันนี้คือทุกคนดูออกเลยว่าปวดขี้อยู่
ผมหน้าอยู่หน้าผมแบบโคตรแบบโคตรโคตรกากกระอ่วนเลยแบบทรมานมากตอนนั้นอ่ะโอ้โหเพื่อนผมก็แบบเฮ้ยใจเย็นเว้ยนิดเดียวจะถึงบ้านละผมลงลิฟต์อ่ะผมเดินท่าเนี้ย โอ้โหแล้วผมก็เดินจากห้างกลับบ้านอ่ะ
อ่าฮะ
โอ้ยตอนนั้นโคตรทรมานอ่ะจนแบบใกล้ถึงบ้านจริงๆผมผม speed เลยโคตรอายพี่คนแบบมองอ่ะระหว่างทางกลับบ้านผมอยู่เงี้ย เดินอย่างเงี้ย เกือบไม่รอดเกือบไม่รอดในหัวผมว่าผมแบบจะขี้แตกเลยดีไหม
แล้วถ้าเกิดตอนนั้นเราขี้แตกเราจะทำยังไงครับ
ทำใจเลยพี่ มันก็เป็นอะไรที่แบบลืมไม่ลงจริง
ๆความลับที่ไม่มีใครรู้
ที่ไม่มีใครรู้
ใช่ความลับเลย
ตอนเด็กสิบขวบแหละ
สิบขวบ
เล่นตอนนั้นกำลังมาเลยยูกิทีนี้ผมไปเล่นยูกิบ้านเพื่อนเกิดอาการ เข้าห้องน้ำ
ปวดท้อง
ใช่ปวดท้องใช่ครับทุกคนผม
อย่าบอก
ขี้แตก ใช่ครับผมขี้แตก
เดี๋ยวนะตรงนั้นไม่มีห้องน้ำเหรอ
มีมีพี่ก็คือเข้าห้องน้ำแล้วแต่แบบแกะไม่ทัน เออแบบแกะแบบงัดแบบโอ๊ยไม่ทัน นั่นแหละเรียบร้อยมันไม่ไหวจริงๆก็เลยแบบเอาไงดีวะเปิดลิ้นชักเพื่อนเลยเอากางเกงเขาเอามาใส่
กางเกงในกับเสื้อกับกางเกงเราตอนนั้นทิ้งเหรอ
ใช่ทิ้งไปเลย
แล้วตอนนั้นมีใครรู้ไหมบอกใครไหม
ไม่ไม่ได้บอกครับ
เป็นความลับที่อยู่คนเดียวรู้คนเดียว
ใช่ไม่ได้บอกแต่แบบเพื่อนเพื่อนกันรู้อะสมัยนั้นอะก็เลยแบบ
ถามไหม
เพื่อนก็ถามเอากางเกงมาใส่ทำไมอ๋อมันมันเปียกมันเปียกเปียกอะไรไม่รู้อะแต่ทิ้งไปแล้วก็บอกไป เพื่อนทีนี้ก็เอามาใส่ทุกวันนี้ยังไม่คืนเลยอาแถมให้อีกเรื่องหนึ่งมันหัวข้อเดียวกัน
อยากรู้อยากรู้เหมือนกัน
อีกข้ออันนี้คือเพหนึ่งสมัยนั้นเล่นเกมนี่เลยริวคิ เป็นไลไรเดอร์ไรเดอร์
อ๋อมันมาไรเดอร์
อ่ามาไรเดอร์ริวคิเล่นกันผมเล่นจะชนะมันไม่ยอมก็ฟัดกันเลยฟัดแบบกอดกันอะกอดไปใช่แบบ
กอดในชีวิตจริง
แบบนัวกันเลยนัวกันเกมไม่เล่นแล้วเล่นคนแล้วตอนเนี้ยเออดีแบบนัวกันไปนัวกันมาสักพักจังหวะนรกครับ
จะบอกนะ
คุณย่าของเพื่อนเอาขนมเอาเอานมเอาน้ำเอาน้ำส้มอ่ะกับขนมมาให้เปิดประตูเข้ามาปุ๊บเห็นหลานกับเพื่อนคล่อมกันอยู่อย่างเงี้ย แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแบบหันมองย่าอย่างเงี้ยครับแล้วก็แบบ ย่าปิดประตูอัดเลยย่าย่าบอกวางปุ๊บขนมอยู่นี่นะจ๊ะปิดประตูอัดแล้วผมสองคนมองหน้ากัน แล้วก็พูดพร้อมกันนะครับแบบเขาคงไม่ได้มองเราเป็นเกย์เนาะ
แล้วก็ครับ
ครับ
มีความลับ หนึ่งอย่างที่ไม่มีใครรู้แต่วันนี้ขอรู้ความลับของดาก้าสักหนึ่งเรื่องได้ไหมครับ
เดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยทำแล้วแต่คือตอนนั้นนะครับตอนที่ผมเรียนออนไลน์อะครับ
ครับ
บางทีตอนผมเรียนออนไลน์ผมจะแบบแอบเล่นเกมหน่อยครับเพราะว่ามันมันอยู่บน MacBook ครับมันแอบง่ายดีครับตอนนั้นอะ
อ๋อตอนเรียนอยู่ที่บ้านก็แอบเล่นเกม
ใช่ครับ
ไม่มีใครรู้เหรอครับ
ไม่มีครับไม่มี
อับดุลเนี่ยเคยแอบชอบใครไหม
ไม่เคยเคยน่าจะแบบตอนเด็กมากอะตอนปสองแล้วก็อนุบาลผมเคยชอบคนประมาณอายุยี่สิบกว่า
โอ้โห
ผมชอบผมชอบเขาเพราะตาเขาตาเขาสีเขียวตอนนั้นผมอยู่ต่างประเทศอะ
เขียว
ตาแบบเขียวออก
ในตาสีเขียวน้ำทะเลเหรอในตะไคร่น้ำ
ไม่สีตาของเขาแบบไอเนี่ยของผมสีน้ำตาลใช่ไหมของเขาเป็นสีเขียวแล้วผมชอบมากอะตาสวยมากผมเลยชอบเขาตาคนนั้นเขาแก่เอ้ยเขา ไม่ใช่แก่แต่เขาอายุยี่สิบกว่าแล้วอะ
ก็คือไม่มีหวังเลย
ไม่มีเลยไม่มี
แล้วตอนนั้นเราเริ่มรู้จักความรักแล้วเหรอ
ชอบเขาเพราะสายตาเขานี่ไม่น่าจะรู้จักความรักแล้ว
อ๋อ
เขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้
เป็นแค่เกิด moment moment หนึ่งขึ้นมา
ผมแค่เดินผ่านเขาแล้วก็ผมก็คิด รักเขาเลย
แฮมเนี่ยเคยแอบชอบใครไหมแล้วเราไม่ได้บอกเขา มีไหม
มีผมว่านะเรื่องแบบเนี้ยมันมีตั้งแต่ประถม ผมเคยแอบชอบรุ่นพี่คนหนึ่ง
อืมความรักวัยประถม
อืม
พี่เขาแบบน่ารักมากอะแบบ
อือหือ
เขาเป็นนักดนตรีด้วยครับแล้วแบบเขาจะขึ้นโชว์ใช่แล้วแบบว่าขึ้นโชว์ทุกงานกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะดูคอยให้กำลังใจเขาตลอดจนแบบว่า
เขาเป็นไอดอลเหรอ
<laughs> ผมเห็นพี่เขาซ้อมผมต้องขึ้นไปห้องดนตรีเพื่อที่จะตามไปดูเขาซ้อมใช่
แอบดู เขารู้ไหม
เขาเขารู้ครับแต่สิ่งที่ผมได้คำตอบกลับมามันเป็นอะไรที่แบบจี๊ด
สะเทือนใจ
เจ็บจี๊ดเลยใช่ครับผม
เขาพูดว่าอะไรอ่ะ
เขาบอกว่าเขาไม่ชอบเด็ก
กรเนี่ยเคยแอบชอบใครไหม
เขาคือใคร
เคยคนนี้ผมคลั่งเขามาก
คลั่งด้วย
คลั่งจนไปอยู่ในชื่ออีเมลอีเมลแรกผมเลย
โอ้โหเขาเป็นใครกันล่ะเนี่ย
อ่า เขาเขาชื่อว่าลูกกวาดครับ
อ่า
อ่าแล้วตอนนั้นผมอยู่ปสาม
ปสามไม่วีรกรรมเรา
น่าจะปสาม
วีรกรรมเราอยู่ในช่วงป
ใช่ครับ
ประถมทั้งนั้นเลยนะ
อีเมลแรกเลยชื่อกร
อ่าฮะ
underscore
อ่า
love ลูกกวาด
โอ
นี่
้
จำได้เลยแต่รหัสผ่านจำไม่ได้นะอีเมลนั้นปลิวไปแล้ว
อ้าว แล้วตอนนั้นแอบชอบคือบอกเขาไหม
ไม่ได้บอก
เอาทำไมไม่บอกอ่ะ
คือเห็นผมบ้าๆบอๆอย่างนี้แต่ผมแบบไม่ค่อยคุยกับใครอะ
ดาก้าเคยแอบชอบใครไหมครับ
ก็ไม่เคยนะครับ
เหรอไม่เคยแอบชอบใครเลยเหรอลูก
ไม่ครับก็ไม่เคยนะครับ
เหรอพี่แบ็คแฮมเขาแอบชอบตั้งแต่อยู่ป
ใช่
สี่ อ่ะ
ปสี่
เออ
โอ้โห
นี่ดาก้าอยู่มสองดาก้ายังไม่เคยแอบชอบใครเลยเหรอลูก
ตอนนี้ยังไม่เคยครับ
เหรอ
ใช่
แล้วดาก้าชอบคนไทยหรือคนต่างชาติลูก
เออคนไทยครับเพราะว่าแบบคนต่างชาติบางทีแบบสูงแบบสูงมากเลยครับ
อ๋อก็สูงเกินไปสูงกว่าเรา
ใช่คือสูงมากใช่ครับ
อ๋อโอเค
คำถามต่อมานะครับผมอับดุลเนี่ยเคยแอบทำอะไรพังไหมแล้วก็ไม่บอกใคร
โอ้อันนี้เยอะเลยอะแต่อันที่ผมทำล่าสุดเลยนะน่าจะเป็นผมไปห้างหนึ่งแล้วผมก็ไปเล่นของเล่นของเขานะไอ้ที่มันจะเป็นตกปลาปุ๊บแล้วก็ดึงดึงดึงใช่ไหมมันก็อยู่ดีๆหลุดออกมา
เราไปทำแรงหรือเปล่าหรือว่ายังไง
อืม
ไม่รู้ว่าผมเห็นทุกคนเขาทำ
แต่ไม่หักไม่หลุด
ไม่หัก
แต่ของเราหลุด
ผมผมอินไปหน่อยอะ
อ๋ออิน
แล้วผมก็ไม่รู้จะทำอะไรผมก็ทำอะไรดีผมก็วางไว้แล้วก็วิ่งออกไปนะ
แล้วเราออกไปเลย
ออกไปเลย
ตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกผิด
แล้วเราได้กลับไปที่ห้างนั้นเล่นเล่นเครื่องเล่นนั้นอีกไหม
ไม่กลับไปเลยไม่เคยไม่ได้ไปอีกเลย
เคยแอบทำอะไรพังแล้วไม่บอกใครไหม
หลายอย่างนะ
อย่างเช่น
หลายอย่าง
ไปไปซื้อของเนี้ยสินค้าเขาแบบเขาวางไว้อยู่ผมก็ไปจับไปแงะไปคัดไปดู
แล้วบอกเลยว่าพังคามือ
แพงเท่านั้นแหละโอ้โหผมนี่เลยประกอบใหม่ตั้งปุ๊บ
ก็ไม่ไปที่นั่นอีกเลย
เราก็จะไม่สน
ไม่ไม่ไม่โผล่ไปที่นั่นอีกเลย
กรเนี่ยเคยแอบทำอะไรพังไหมแล้วก็ไม่ได้บอกใคร
แว่นพี่สาว
แว่นพี่สาว
ใช่แว่นแว่นสายตาผม
คือเราทำพังแล้วไม่ได้บอกเขาเหรอ
ใช่เพราะว่า
ไม่ ไม่บอกด้วย
ใช่เพราะว่าพี่สาวผมเป็นคนค่อนข้างหวงของมาก
แล้วตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นทำไมแว่นมันถึงพังได้อะ
ๆผมนั่งทับเลย ผมก็เก็บเลยเก็บแบบเก็บเก็บมิดเลย
แล้วพี่สาวรู้ไหมว่ามันตอนนี้มันพังแล้วอะ
รู้
แล้วเขาหาคนทำได้ไหม
ไม่เขาก็รู้เลยว่าเป็นผม
อ้าวจริงอะ
ใช่เพราะว่าผม ผมเป็นแบบคนมือแตะอะไรก็พัง
อ๋อ
ดาก้าเคยแอบทำอะไรพังแล้วไม่บอกใครไหม
ประจำครับ
เหรอทำอะไรบ้างคะ
ใช่ คือตอนนั้นนะครับตอนที่ผมอยู่เมืองไทยใช่ไหมครับผมกินพิซซ่าอยู่
ครับ
แล้วก็ผมก็ดู YouTube อยู่ในคอมพ่อพ่อพ่อหลุยกับแม่โบนะครับและคือผมทำคอมหล่นครับใช่ ใช่แล้วตอนนั้นผมก็บอกพ่อหลุยว่าอยู่ดีมันก็พังครับแต่คือจริงๆผมเป็นคนทำหล่นเองครับ
แต่ดาก้ามาบอกแม่ใช่ไหม
ใช่ผมมาบอกแม่ครับ
แต่จริงๆแล้วมันเหมือนแค่ตัวอะไรหลุดเนาะพอเราไปให้ช่างเขาดูก็คือประกอบกลับเข้าไปก็ใช้ได้เหมือนเดิมเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็มีอีกวันหนึ่งที่ดาก้าทำอะไรไม่รู้แล้วแม่เดินไปดาก้ากำลังเช็ดใหญ่เลยปรากฏว่าทำอะไรหกครับ
แล้ว มันเป็นน้ำมันมันน้ำแก้ควยเหรอครับ
น้ำแก้ควยแล้วแล้วล้มไอ้หกที่ไหน
ตอนนั้นผมเด็กมากผมดู YouTube อยู่
อีก
แล้วผมก็ ไปเลยครับ
แล้วมันหกใส่อะไรครับ
มันหกใส่คอมครับ
อันนั้นคือพังเลยนะ
คำถามสุดท้ายนะครับผมอับดุล เคยโกหกอะไรกับใครไหมแล้วอยากจะสารภาพ
โหอันนี้ผมเยอะเลยผมโกหกหลายคนอ่าผมมาบอกคนในกองแล้วกันนะ
ใช่ครับ
แฮมมันกันตอนนั้นอ่ะผมไปเที่ยวกับพี่นิวที่พระนครนายกอันนั้น
ไม่ใช่ไม่ใช่จังหวัดนครนายกครับไม่ใช่พระนคร
จัง จังหวัดนครนายกไอ้ที่เป็นภูเขาอ่ะอ่าแล้วผมก็ไปถ่ายคลิปช่องผมใช่แล้วก็ผมก็กลับมาบอกบอกแฮมว่าผมกับพี่นิวบอกเราไปเล่นอะไรหลายอย่างแล้วผมก็บอกแฮมว่าผมเลี้ยงหมดเลยถ้าแฮมมาผมเลี้ยงแฮมเลยเลี้ยงข้าวเลี้ยงที่นอนเลี้ยงอะไรใช่แฮมก็เชื่อแฮมก็อู้เสียดายเสียดายนะไปอะไรเนี่ย
จริงๆแล้วคือ
เสียดายจริงๆจริงๆแล้ว ของใครของมันครับไม่ได้เลี้ยง แฮมก็โดนหลอกตลอดเลยครับ
อ๋อแล้วเรารู้สึกผิดไหมที่โกหกเขา
อ่ารู้สึกสงสารมันนะครับแค่แค่นี้ก็โดนหลอกได้แล้ว
โอ้โห แล้วตอนนี้เขารู้ยัง
เขาน่าจะดูคลิปถ้าถ้าดูคลิปนี้เขาจะรู้
คำถามสุดท้ายนะครับผมเคยโกหกอะไรแล้วอยากจะสารภาพบ้างไหมแบบเรารู้สึกผิดอะไรอยากจะสารภาพแต่ไม่มีโอกาสได้พูดสักที
โกหกตัวเองถามว่าโกหกเรื่องอะไรก็น่าจะเรื่องแบบว่าผมชอบคนคนนึงแต่ว่าผมอะมักจะโกหกตัวเองเสมอว่าผมไม่ได้ชอบเขาแต่การกระทำของผมอะคือมันตรงกันข้ามไงนึกออกไหมคือคือปากเราอะก็คือพูดไปว่าเราไม่ชอบเธอนะอืมเราเราเราเกลียดเธออะไรอย่างเงี้ยเราสุดท้ายก็นั่นแหละครับ
เขารู้อย่างตอนเนี้ย
เขาไม่รู้เลยครับไม่ไม่มีทางรู้เลยเพราะว่าผมมักจะแบบว่าพูดกับตัวเองแบบนี้เสมอก็เลยกลายเป็นว่าผมผมคิดว่าการทางที่ดีนะครับเราควรจะบอก อะไรที่อยู่ในใจตรงๆไปเลยครับ อย่าโกหกจะดีกว่าครับ
อืม
ตอนเนี่ยเคยโกหกอะไรแล้วอยากจะสารภาพบ้างไหม
ไม่ไม่ค่อยมีครับผมแบบผมผมเหมือนคนปากร้ายอ่ะแต่จริงๆก็คือเหมือนเป็นคนพูดตรงแบบสุดโต่งอ่ะ
อ่า
ก็เลยแบบไม่ไม่ค่อยได้โกหกใคร แต่แบบถ้าแบบมีรู้สึกแย่ไหมแบบเออแย่แล้วก็ค่อยไปขอโทษเขาทีหลังอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ไม่ได้โกหกแล้วรู้สึกแย่แต่คือพูดตรงแล้วรู้สึกแย่แทน
ใช่
ดาก้าเคยโกหกอะไร แล้วอยากจะใช้โอกาสนี้สารภาพไหม
ผมไม่รู้อ่ะ
ไม่เคยเหรอ
โอเคโอเค
โอเค
โอเคผมผมมีอันหนึ่งนะ
อ่าฮะ
คือตอนนั้นอ่ะ ผมผมป่วยสองวันนะ
อ่าฮะ
และคือวันวันจันทร์อ่ะผมผมมีเอ่อวิชาแบบวิชาพละวิชาดีๆอ่ะ
อ่า
แล้วผมก็พยายามไปใช่ไหม แล้ววันที่สองอ่ะผมผมมีเอ่อคลาสอันหนึ่งที่ผมเกลียดมากผมไม่ชอบเลย แล้วผมก็แบบคิดว่าเอ้ยถ้าผมไปวันจันทร์อ่ะผมก็ไม่ต้องไปวันอังคารแต่คือแต่คือทั้งสองวันผมก็ป่วยนะครับแต่คือผมผมผมคิดยังไงก็ไม่รู้แล้วผมก็ไปวันจันทร์ครับ
แต่พ่อหลุยจับได้ใช่ไหม
จับได้ครับผมก็เฮ้ยก็แบบเหมือนเป๊ะเลยที่ผมคิดอะแบบเหมือนเป๊ะเลยแล้วผมก็แบบงงฮะ
แม่รู้ว่าทำไมพ่อรู้ คือปกติดาก้าจะเป็นคนไม่เคยโกหกเลยว่าป่วยนอกจากป่วยจริง
ไม่แต่คือผมป่วยจริงๆนะตอนนั้นผมป่วยจริง
ใช่ ใช่ นอกจากป่วยจริง เพราะฉะนั้นเราจะรู้ว่าถ้าดาก้าบอกว่าป่วย คือป่วยจริงแน่นอน แต่บางทีดาก้าจะป่วยแค่แบบว่าอ่ะป่วยไปโรงเรียนได้ปวดท้องหรืออะไรที่ไปโรงเรียนได้ เราก็จะไป
ๆใช่ครับ
แต่ว่าบางวันที่ดาก้ารู้สึกว่าป่วยแล้วบอกว่าไม่ไหว แล้วก็บอกโอเคงั้นดาก้าหยุดเพราะเราจะรู้ว่าดาก้าไม่โกหก แต่ดาก้าเคยบอกพ่อว่าดาก้าไม่ชอบวิชาดนตรีเพราะดาก้ามากลางเทอมแล้วเพื่อนเขาเล่นไปกันจนแบบตั้งแต่ต้นเทอมต้นปี
ใช่ครับ
เรามาทีหลังเราไม่ทันเขา
ใช่ครับ
แล้วดาก้ามีวิชาเนี้ยวันอังคารดาก้าป่วยวันอาทิตย์ แต่วันจันทร์ดาก้าบอกดาก้าพอไปเรียนไหวนะดาก้าแค่ปวดท้อง วันจันทร์น่ะมีวิชาง่ายๆ คือมีวิชาพละที่ดาก้าชอบ มีวิชาหลายวิชาที่ดาก้าชอบ แต่วันอังคารมันมีวิชาดนตรี พ่อเขาก็เลยมาคิดว่าดาก้าเคยบอกว่าแบบเรียนดนตรีไม่ทันน่ะดาก้าเลยอยากหยุดหรือเปล่า พ่อเขาก็เลยคิดเอาเองไงลูก
ใช่
อืมแต่ถ้าเกิดเรียนไม่ทันจริงก็บอกได้เนอะเราก็ไม่ต้องหนีปัญหานะเราสามารถไปแก้ไขได้ไปเรียนเพิ่มหรืออะไรก็ได้เนาะอย่าเป็นตัวอย่างนะคะ <laughs> ใครอยากรู้ความลับอะไรเกี่ยวกับทีมงาน Life of Bow นะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาถามแล้วก็กดไลค์กดแชร์เยอะๆนะคะ
ครับ
แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ให้ใจเธอได้ตรงกับฉัน ร่วมทางเราจะไปด้วยกัน เช็คอิน ตรงที่อยู่ตรงนั้นอยากมีวันได้พบได้เจอเธอ ฟ้าฝนลมจะแรงแค่ไหน ถึงทะเลหมอกจะมีเท่าไหรหัวใจอยู่ที่เธอได้ไหมพร้อมจะไป enjoy ไปกับเธอ